สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยุธยานะคะ มาถึงวัดมหาธาตุ พาเพื่อนๆฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็พาผู้ชายมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินเลาะเดินชมนะคะ อยุธยา นี่เราก็จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน อันนี้นะคะเราก็จะไปจุดที่ขายตั๋วเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง คือฉันไม่ได้มานี่มาสี่ปีแล้วนะคะ ปกติเราขับรถมาทุกอาทิตย์ฉันหลงทาง <laughs> ล่าสุดคือฉันจำอะไรไม่ได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูที่ขายตั๋วนะคะ ตั๋วสำหรับคนไทยก็สิบบาทนะคะสำหรับต่างชาติก็ห้าสิบบาทนะจ๊ะ นี่ทีมงานทุลักทุเล <laughs> อันนี้ก็มาจากฟิลิปปินส์กันเนาะ
Day, smoking ni dire ba?
ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ คนไทยอย่างเราก็สิบบาท ต่างชาติเอาปิวห้าสิบ นี่มันยืนพักปอดกันก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบจำลองเนาะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ
Aerial view. Where's the bird? Mm, only bird.
นี่ทางเข้านะจ๊ะ
เชิญเลยจ้า
อ๋อมีร่มให้ยืมด้วย
มายืมฟรีครับผม
แต่เราไม่กลัวแดด
เก็บบัตรไว้เลยครับ ที่ระลึกครับผม
ขอบคุณค่ะ เมื่อก่อนเรามาทุกอาทิตย์เลยนะคะ
One, two,
ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะจ๊ะ
three. One, two.
เพราะใหญ่เด่นเป็นคน อันนี้ก็จะเป็นป้ายเตือนนะคะว่าอย่าทำอะไร Please do not stand over the Buddha head
Please do not stand over the Buddha's head. Pay respect.
อ่านะคะ
Yo, we have to respect.
ให้นักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะจ๊ะทุกคน
Wow. I like. Baby, I like.
อีป้าฉันก็ชอบ อืมถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะคะ
Yo, restricted na rito to ka.
โอเค
Wow.
ก็ถ่ายรูปกันเยอะอยู่นะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็เนาะ อันนี้วัดมหาธาตุ นี่ให้ทิปให้ทิป เอ๊ thank you นั่นเห็นนะคนได้เงินเนี่ย thank you <laughs> same same คุณเด่น
Appear. All elephant training, huh?
ย่าอันนี้วัดพระศรีสันเพชรนะคะ อาจจะร้อน <laughs> ห่อนบ่พ่อใหญ่ย่อ ไม่ very hot โอเค you don't care. ตรงนี้ก็กำลังทำปรับปรุงเนาะ
Oh, I don't have lighter. Why we don't buy lighter?
คนตอนฉันไม่ได้มาที่นี่ยี่สิบห้าปีแล้ว ฉันก็แบบเหมือนฉันเคยซื้อน้ำตาลจากคุณยาย
จ้า
น้ำตาลสดยี่สิบบาท
แท้ๆเลยค่ะ
นะป้าขอให้แข็งแรงนะคะ
แท้ๆเลย จ้าแม่คุณขอให้เจริญรุ่งเรืองเลยลูกเอ้ย
ขอบคุณค่ะป้า
จ้าขอให้เจริญรุ่งเรืองเลยจ้า
นี่คือฉันจำได้ไงฉันเคยซื้อกิน
น่ารักจังเลยจำได้เดี๋ยวตั้งยี่สิบห้าปีแล้ว
ไอศครีมโบราณ
ไอศครีมโบราณ
นะ
Mini business, ice cream and souvenir.
Yeah, very yummy.
Nagmahay ko ay sa kuha.
วัดพระศรีสันเพชรอันนี้ไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ ก็ลับๆล่อๆยืนอยู่นะคะ
Arigatou gozaimasu.
อันนี้เรามากินส้มตำนะจ๊ะ ส้มตำยกครกนะจ๊ะ เอ๊ร้านก็อยู่หน้าวัดพระเมรุนะคะ ตรงลานจอดรถนะจ๊ะ ไม่ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายละ <laughs> ร้านนี้ก็เป็น เอฟ ซี ชั้นนะคะที่ TikTok นะคะอ่าเดี๋ยวจะรีวิวอาหารให้ดูนะจ๊ะ นี่นะคะ ริมน้ำหน้าวัดพระเมรุมากินตับบักฮุงอาหารมาแล้วนะจ๊ะ
Lain-lain tol, tirada lain-lain.
อันนี้เราสั่งไม่เผ็ด
Tauge usaw, ako siya.
อาหารแซ่บๆ ต้มยำกระดูกหมู น้ำตก
Tuloy yung ganan tol ay. May crab.
คอหมูย่าง
Kani ron.
May crab tol.
Oo. Oh.
หน้าวัดนะคะ ที่จอดรถจะอยู่หน้าวัด อันนี้ต่อโต๊ะ ต่อโต๊ะแล้วนะคะ
Tuto.
อันนี้ปลาทับทิมทอด
Ko maulo tayo bayad ani eh. Bayad na tayo. <laughs>
มีกุ้งแช่น้ำปลานะคะ น้องแถมมาให้ อร่อยมากทุกคนกินไปแล้วหนึ่งตัว ใช่ย่อทุกคนจ้ามีความติดใจยาดมหงไทยนะคะ ดมเข้าไปจ้า Very good smell ถึงกับขนาดต้องดมยาดมกันนะคะ
Dessert.